วันนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับในเรื่องของการแปลงค่า UTM นะครับ ซึ่งค่า UTM นั้นก็คือค่าที่เราได้จาก Google Map นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแปลงให้เป็นค่า NE นะครับ ก็คือเป็นแปลงหาค่า XY นั่นเองนะครับ จะแปลงยังไงไปดูกันเลยนะครับ
Let's go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับกับ Mr. PK นะครับครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มารู้จักวิธีการแปลงค่า UTM หรือแปลงค่าที่เราได้จากค่าจาก Google นะครับ ก็คือ Google Map เขาจะให้ค่า UTM มานะครับ อย่างที่อยู่ข้างบนนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพาท่านผู้ชมนั้นแปลงค่า UTM ให้เป็นค่า NE นะครับ ก็คือค่า XY นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะทำอย่างไรนะครับ ไปเลยครับ let's go
Okay. Yeah.
ครับสำหรับในเรื่องของการแปลงค่า UTM ให้กลายเป็นค่า NE ในวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าง่ายมากนะครับ ซึ่งง่ายอย่างไรนะครับ ก็ขั้นตอนที่1นะครับ ก็เข้าไปที่URL เข้าไปที่ Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome IE Firefox นะครับ หรือตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเบราว์เซอร์เขามีให้เรานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวเบราว์เซอร์ Firefox เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาที่ Firefox นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเปลี่ยน UTM ให้เป็น NE นะครับ ก็ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ enter หรือไม่ก็กดคำว่าค้นหานะครับ โอเคนะครับ enter เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรา enter เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งการแปลงค่าหลักของUTM หรือไม่ก็ค่า grid นะครับ UTM เนี้ยนะครับ สามารถที่จะหาได้หลากหลายวิธีนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาหาโดยวิธีการเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าจะมีเว็บไซต์หนึ่งที่มีชื่อว่า www.lastlong.net นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เขาเอาไว้แปลงค่า UTM นะครับ ก็คือ lastlong to UTM convert นะครับ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ เมื่อท่านผู้ชมได้ ถ้าท่านผู้ชมคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์นี้เลยนะครับ เว็บไซต์นี้ก็เอาไว้สำหรับในเรื่องของการ convert หรือการแปลงค่านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบว่าวิธีการแปลงแปลงยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตอนนี้เลยนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปหาพิกัด UTM นะครับก็คือพิกัดที่เราได้จาก Google Map นั่นเองนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับผมได้ทำการค้นหาพิกัดแขวงทางหลวงบึงกาฬนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็จะเอาพิกัดของแขวงทางหลวงบึงกาฬนั้นนะครับมาแปลงเป็นค่า NE นะครับโดยที่ท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Map นะครับเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าแขวงทางหลวงบึงกาฬหรือค้นหาสถานที่ที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับเราไม่ต้องไปคลิกตรงที่เป็นรูปดาวเทียมก็ได้นะครับเราเป็นตัวนี้แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเข้าไปสู่จุดสถานที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เรียกดู Street View นะครับก็คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็ลากมานะครับ ลากมาเรื่อยๆนะครับลากมาจนถึงจุดที่เราต้องการนะครับตรงที่เป็นวงกลมสีเขียวๆนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยครั้งหนึ่งนะครับ ปล่อยปั๊บ นะครับ Google Map มันก็จะทำการประยุกต์หรือประมวลผลไปสู่หน้าตัวที่เราทำการ ค้นหาได้เลยนะครับทีนี้เราก็ทำการหมุนนะครับสามารถหมุนได้นะครับ180 องศาเลยนะครับว่าเราต้องการ360 องศาครับโทษที สามารถหมุน360 องศาได้เลยเนี่ยนะครับทีนี้นะครับผมได้พิกัด UTM ตรงนี้นะครับก็คือ 183759479 นะครับคอมมา 1036218 465 นะครับตัวนี้ก็คือพิกัด UTM นะครับทีนี้เมื่อเราได้พิกัด UTM ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะแปลงไปเป็นพิกัด NE ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเราได้พิกัด UTM เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้ามาที่ Lat Long to UTM Convert นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใช้แปลงเนาะทีนี้ เราทำแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือเราไปก๊อปจาก Google Map มาเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ 18.1 18.3759479 เนี่ยก๊อปมานะครับ Ctrl C หรือคลิกขวา แล้วก็ Copy ก็ได้นะครับหรือจะคลิก Ctrl C ครั้งเดียวก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็เอามาวางครับ ลากดำเสร็จแล้วก็วาง ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ละติจูดนะครับทีนี้เราจะเอาลองติจูดมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ103บวก6218465นะครับ ก็ก๊อปมาแค่นี้นะครับ Ctrl C เหมือนเดิมหรือ Ctrl V เอ้ย Ctrl C หรือคลิกขวาแล้วก็ Copy เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลากลำตรงนี้แล้วก็วางนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราได้ค่า latitude longitude เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมา convert หรือแปลงให้มันเป็นค่า NE ได้อย่างไรนะครับ ก็มาคลิกที่ convert ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ค่า UTM ที่เราได้นะครับก็คือ 18.37594 นะครับ ลองติจูดจะได้ 103.621847 นะครับ เมื่อเราแปลงค่าเป็น NE เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าที่เราได้ก็จะกลายเป็น UTM Easting นะครับ 35 354 406.07 นะครับ แล้วก็จะเป็น UTM Northing นะครับ ค่า x ค่า y นั่นเองนะครับ จะได้ 203 2331.86 นะครับ UTM Zone ก็เท่ากับ 48Q นะครับ นี่ก็คือวิธีการแปลงค่า UTM นะครับ อันนี้ก็คือค่า UTM นะครับ เนี่ยข้างบนเนี้ยเป็นค่า UTM นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่เราได้จาก Google Map หรือตัวที่แสดงผลในเรื่องของ latitude longitude ของ Google Map นะครับ ส่วนเรามาแปลงนะครับ เราใช้โปรแกรมหรือเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้นะครับ Convert Lat Long to UTM นะครับ มาแปลงให้เป็นค่า PE ค่า NE นะครับ ไม่ใช่ค่า PE นะครับ ค่า NE ก็จะได้ตามที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปนะครับ นี่ก็คือวิธีการแปลงค่าง่าย ๆนะครับ ที่ใช้เว็บไซต์ในการ ประมวลผลหรือในการแปลงนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ไปใช้เครื่องมืออะไรที่มันยุ่งยากนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในเรื่องของการแปลงค่า UTM นะครับ อย่าลืมว่าทุกวันนี้นะครับพิกัด UTM กับพิกัดNE เนี่ยจะเป็นของคู่กันนะครับ ซึ่งในเรื่องของจะเอาไว้ใช้ในเรื่องของการสำรวจเส้นทางสำรวจป่าไม้สำรวจอุทยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พิกัดพวกนี้จะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการ convert หรือการแปลงค่านะครับ ผมก็ได้พาท่านผู้ชมมารู้จักวิธีการแปลงค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ครับสำหรับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีสิ่งไหนดีๆที่เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็จะนำมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.
เอาละครับคลิปวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับหรือชอบมากๆเลยนะครับก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพิทยากิรันทมกับช่อง Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ